สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คน วันนี้ก็วันที่ 15 ครับผม เดือนมกราคมพ.ศ. 2565 ครับ บอย 99 พันป่า แม่พองโต๊ะจีน โอ้ นะครับ ไอ้นำงัวมา ส่งถึงที่ฮอดหม่องฮอดบ่อน อย่างปลอดภัยเนาะครับเนาะ ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับเนาะขอเพิ่น กวักมือเอานะครับผม งานไหลทางข้างหน้าอ๋อ อบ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 โอ้ โอ้เพิ่นเซลฟี่กัน ผู้บ่าวผู้สาวเซลฟี่กันครับ โอ้เพิ่นเตรียมกองดินไว้อย่างดีครับผม เพิ่นย่านงัวเพิ่นเจ็บขาเนาะครับเนาะ โอ้ ว่าแล้ว นี่ครับฮอดหม่องฮอดบ่อนนะครับ บ้านกองนางครับ โอ้เพิ่นมีรีสอร์ทหม่องพักพิงพร้อมตัวนี่ครับ กางเต็นท์นอนก็มีครับนี่โอ้ มันถือ เอาละครับผมมาฮอดหม่องฮอดบ่อนครับสวัสดีครับผม
โอ้
ครับผม
ที่ปรึกษาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกคืองามแล้วเพิ่นหาเบิ่งนี่
เริ่มอีกจักหน่อยเดียวโจ้มันถึงมาเกยผิด
โอ้อันเพิ่นน่ะลงไปอยู่เพิ่นเอากินนี่
อ๋อบ่ครับ
พอดีเลี้ยววับมาแล้วว่ามันเป็นรถว่าท่านหาอยู่เนี่ย
นี่นะครับ FC เพิ่น
เนาะ
ตั้งมาครับผมตัวนี้นะครับKF31แน่นอนครับ
นะแม่นบ่มีใบหวะ
แต่ว่าบ่มีใบอะครับหม่องสำคัญ
บ่รู้เลยเด้อนี่แต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งคือจังส่งเงินให้จังดอก
ครับ
หัวสาว
งัวสาวครับ โอ้นี่เนาะครับงัว FC ทางพี่
นี่เด้
โอ้ใหญ่ครับครับนี่
แม่เรียบร้อย
อ๋อนี่เลือดร้อยเนาะครับเนาะ
ที่แรกน่ะเรียบร้อยเลย
อ๋อเบิ่งเลือดร้อยของเพิ่นครับ
เดี๋ยวว่าพวกแม่นี่มันคือกันบ่เนี่ย
เออคือครับคือ
ที่สูงพ่อแม่นี่บ่
บ่ถึงครับบ่ถึงแม่นี่นะครับ
มันสูง
ตัวนี้ครับผมสูสีอยู่
กระดูกแกเนาะ
ครับผมตัวนี้เพิ่นสิว่าวาง2 ปีนี่ครับนี่ โอ้ งัวเลือดร้อยของเพิ่นเนาะครับเนาะ
อันนี้เลื่อนลอย
เดี๋ยวนี้
อันนี้ลูกกระทบ
ลูกกระทบครับผมโอ้สีแดงเข้มดีครับโอ้ท้องแล้วตัวนี้ครับ
เอาที่รอมือแล้วนี่ รอมือเลย
ล้อมือเนาะครับเนาะ
แม่นั่นขายลูกออกไปเลย
อ๋อครับผม
อันนี้ซื้อมาใหม่นี่ว่าบ่นี่
ออกสไตล์ประมาณ หลายปานใดล่ะครับเนี่ย
เช้าไปนี่นะ
เช้าไปตัวผู้บ่ครับ
ตัวผู้ตัวน้อย
อ๋อครับครับ เดี๋ยวงัวลงกันครับ ลูกตัวที่ 3ที่ 4แล้วครับจังสีเสาใหญ่
มากมาแล้วมากมาคุณเด้อลูกเด้อ เจ้าไม่
KF31 ของผมก็แบบนี้แหละครับที่ผมลงคลิปบ่อยๆนะครับอยู่คอผมนะ แผ่นหลังคือกันนี่แหละตุลุคือกันที่แหละ ส่วนมากลูกตัวนี้เพิ่นจะเชื่องทุกตัว
โอ้ยมันขึ้นฮอดอีนั่นนั่นตัว
<laughs>
เด็กหีน้อยๆขึ้นสมัยอีนั่นเป็นสาวน้อย
แบบนี้บ่ครับ
คือกันนี่แหละดิ อีเลือดร้อยนี่
มันก็ย้อนเพิ่นมักเนาะ
มันออกลูกมันแล้วมันขนาดนั้น
นี่ครับ
มัน มาทำมาคุณมาฮอด
อุบล โทรน้ำอยู่ครับทางอุบล
แรงนะ โอ้เห็นเมื่อคืนนี่นะห่วยว่าแม่นี่มันคือเข้าตาใช่ไหม
ว่าลูกข้อบอกคือซื้อขาย
โอ้คนชื่อ
ก็หัวญาติๆนะครับเพิ่นห่อนเงินเพิ่นขาย นี่ครับ
โอ้คนเขา
FC ทางพี่เพิ่นใดนะครับเด้อ
เข้าไปเอา
FC ทางอุบลที่โทรน้ำนะครับเนาะจังเอาไว้เที่ยวหน้าเด้อครับเด้อ
ลาบไม้ เนี่ยเดี๋ยว กินข้าวกินน้ำแล้วคนไม่ได้เมื่อง่ายหรอก
ก็ พ่องามๆเรื่อยๆอยู่ครับแนวนี่แต่ว่าคัน หัวเจ้าลงคลิปไปก็ด่วนๆนะครับเด้อ
ตั้งหน่อยหนึ่ง
มัน
ความสูงมีหลายอีกเด้อครับ
ว่ามันยังบ่ทันใหญ่
เพราะว่าถ้าเพิ่นลูกสามลูกสี่นะครับเพิ่นยังมีเสาสูงเสาใหญ่ งัวทุกตัวนะครับบ่แม่นตัวเดียวเด้ครับทุกตัวเด้อ เชื่องดีคือหยังผมแปลกคือกัน มันคืออยู่ตัวอยู่เฮือนผมนะครับ คันคนเอิ้นมานี่มาหาโลด บอกนอนลงก็นอนนะทั้งๆที่บ่ได้ฝึกเด้ บ่ได้ฝึกบ่ได้สอนพร้อม สาวของแท้ครับหัวนม
บ่มีอัน
บ่ติงพร้อมครับหัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับ
กินลาบก็คือก้อย
ครับผมได้ครับผม
เอาอันเชิงสูงเครื่องดิบมาละมามาแล้วมานี่สองคนนะครับอันที่ปรึกษาจูนึงเอามารถ
ครับ อ๋อ
ก็เอาน้ำมาเพื่อมานะ กินน้ำกันแล้ว
ครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็สิจบที่ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพา ชมงัว FC ทาง หนองคายเนาะครับเนาะนี่ออกสไตล์บามันครับนี่แม่นี่ก็ได้แม่ลูกเนาะครับเนาะ
บ่ ลูกผมขายแล้วอัน
อ๋อบ่ครับ
นั้น ชื่อว่าไง
ครับผม
แต่ว่าลูกงัวเลือดร้อยกัน
ครับผมไอ้
งัวผู
มีตัวจำหน่ายอยู่บ่ครับเดี๋ยวลงคลิปผมก็ได้นะครับมีตัวสี
ฮะ บ่มีแต่ว่านี่เองว่าที่ปรึกษามีบ่
เฮ้ยมันบ่สมเกียรติเป็นหนอง
อ๋อ
ว่าตลาด
เอาว่าจะ ซื้อขายฮะ
อืม
มาถึงหิว
หิวแล้วบ่ได้กินอันนี้เดี๋ยวเอาเฟืองอะไรกินบ่มียาหรอก
หิว กินมาสุดทางเฟื่องเพิ่นถึงลงผมเอาใส่หันอยู่
ฮะ กินอยู่บ่
เพิ่นถึงกินอยู่ครับ เพิ่นมากินมาจะพาเอาของนี่เอาใส่นี่เพิ่นก็เลี้ยมรถนี่
แต่ว่าอันเฟืองบางนัดนายนะให้กินนะมันกินเป็นบ่ได้หรอกถ้ากินเป็นยากแหละ
ครับ งัวเพิ่นงามดีครับ
โอ้กินเปลือกกล้วยก็ว่าได้เนาะ ส่วนช่วยเหลือเอาอย่างเอากินซะก่อนมื้อนี้ยากน้ำลูกเปิดร้านกาแฟใหม่บ่ทัน
อ๋อครับนี่
หญ้าก็บ่ได้ไปหามื้อนี้
ขาทกขาถอนหางมงหางดอกนะครับเนาะ ผมรับคืนเงินคืนงัวกันเต็มจำนวนนะครับโดยที่ว่า FC ทางพี่บ่ได้เดือดร้อนนะครับเนาะ
นมมันคือเป็นซั่นล่ะ
ก็
คือเป็นนมปั่นงัวมีลูกแท้ ฮะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะ ทายตัวน้องให้เพิ่นเบิ่งนะครับเด้ออยู่ขอบผมแบบนี้ครับขนาดว่าได้3 เดือน นมเพิ่นแบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่งนะครับเด้อ
เออ
ขนาดว่าตัวน้อยๆนี่3 เดือนแม่เพิ่นทับล่ะ นี่แหละครับแบบเดียวกันเลย
บ่เคยจะเกี่ยวหรอกลองมึงก็น่าว่าซั่นว่า นี่
นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่ง
เอาเบิ่งดู
ครับ
นี่แหละ มันนั่น
กับพอๆกับงัวเลือดร้อยครับงัวแม่นี่
มันเป็นสัตว์มันเป็นประจำเดือนแล้วดิ
ครับเป็นเทื่อนึงแหละครับ เพิ่นว่าก็รอรอบอีกเทื่อนึง รอรอบว่าเพิ่น
เขาฉีดยานั่นเราไปฮะ
บ่
แม่ข่าวอ่ะ
ฮะ
เพราะว่าถามเพิ่นมาเพิ่นฉีดอยู่ครับแต่ว่ารอเบิ่งอีกก่อนก็ได้
บ่ไม่ได้ฉีดยาลำปีบ่
ครับผมฉีดไว้แล้วครับก็เพิ่นว่าเป็น
ฉีด ฮะ
เพิ่นฉีดไว้แล้วครับนี่บ่มีห้อยเปรี้ยวเลยเด้ครับงัวตัวนี้เพิ่นรักษาดีอยู่เดิ
แต่ว่ามันบ่มี
ครับ
แต่ว่าเพิ่นได้ฉีดบ่เพราะว่ามื้อนี้หมอเขาอัน ซุมผู้ช่วยเขามาอันนั้นซั่นดอกเขามาสำรวจเขาสิยามาฉีด
ครับผม ก็ถามเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นฉีดมาอยู่ แต่ว่าเราก็บ่กล้าการันตีหรอกครับแต่ว่าถ้าเราจะฉีดก็ได้แต่ว่าปรึกษาหมอก่อนที่นะครับ
อ่า สมมุติว่ามันสิระยะจักเดือนจักเดือนมันโค้ง
แม่นครับสมมุติว่า
สนามก็ย้านแพ้ครับว่าเรา
คัน3 เดือน4 เดือนนี้ค่อยฉีดเด้อซั่นก็ได้ครับงัวเพิ่งซื้อมาซั่นนี่
บ่เคย ซื้องัวแพงปานนี้จักเทื่อเด้อันห้อย
บ่ครับ
ข่อยบ่เคยซื้องัวแพงปานนี้จักเทื่อเด้
ผมว่า
มีตัวนี้ล่ะแพงกว่าหมู่แต่เลือดร้อยข่อยแพงเท่ากับอีเลือดร้อยข่อยนั่น เพราะข่อยซื้อแต่น้อยอีเลือดร้อยน่ะ แต่ว่า
ผมหวานได้เบิดแนวนี่
ก็
เบิ่งไว้นะครับ ถ้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่นี่ ความสูงของเพิ่นจังไดก็เทียบกับแม่นี่ได้นะ ความสูงเพิ่นนะครับ
เจ้าเห็นแม่นบ่
แม่มันตัวใหญ่นี่ครับ
เจ้าเห็นอยู่บ่
ครับแต่ว่าไอ้ นี่ตัวไอ้ KF31 เพิ่นจะให้ลูกบ่สูงปานใดเด้ ทุกตัว เพราะว่าตัวเพิ่นสิบ่สูง KF31 นะครับ KF68 น้องเพิ่นจังใหญ่จังสูง
อืม
แต่ว่าลูกเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เบิดทุกตัว ซื้อขุงมาใส่เพิ่นนะครับเด้อเพิ่นใส่เพิ่นกินง่าย
เดี๋ยวสิสั่งคุมมาใส่อยู่
ครับ นั่นแหละครับนมมันจะเป็นแบบนั้นตัวน้องเพิ่นคือกันอยู่นำผมน่ะ
เขาจะไปจดเอฟได้บ่ฮะว่านี่
ถ้างัวจดเอฟเฮาต้องเฮ็ดใบไปครับ
แต่ว่ามันบ่มีพอเนาะลืมไปเนาะมันบ่มีพอ
ครับ มีใบมีหลอดไปนะครับเพิ่นจึงจดเอฟให้
แม่นๆบ่มีพอใบพอมัน
ครับ
น้องในจักเดือน
น้องมัน3 เดือนนี่ครับนมแบบนี้เลยนี่ครับนมเพิ่นนี่
4 เดือน
เอาเห็นมันเห็นแม่มันอยู่นี่ คือบ่ถ่ายแม่ในเบิ่งเนี่ยคันว่ามีน้อง
บ่แม่นครับโตอยู่นำผมนะครับ
โอ้ บ่เป็นหยังดอกว่าแต่ว่าขอแต่ว่าเฮาบ่อันนั้นกันมัน แต่ว่ามันก็ได้ซื้อขายแล้วมัน ฮะ
โอ้ยคนโทษน้ำมาสั่นครับนี่ขึ้น ก็ผมเฝ้าโทรมาตัวครับ เดี๋ยวสิว่าเสียคำเอากันเสียนะครับ
เออ
ถ้าเพิ่นบ่เอาก็ค่อยจ่ายเจี้ยงให้ทายไหม
เอาบ่เอาก็ธรรมดาเนาะบอกกันเอานั่นนะ
ครับ ก็มันนั่นนี่ครับอีก
แต่ว่ามันก็บ่เต็มสูตรข่อยปานใดหรอกข่อยก็บ่ได้มักว่านั่นแข้งขาน้อยตัวเตี้ยแบบนี้แต่ว่าข่อยก็คิดว่ามันอ่ะงัวแม่นี่กูค่าเทื่อมันเป็นจังหวะเฮา
ครับ ถ้าได้ลูกตัวที่
เว้าซะหม้องแล้วคือว่าคันมีละ
ครับ ลูกตัวที่สามนี่คือจังใดก็ 145 บวกครับ
มีกำไรผมก็ขายที่นาว่าโอ้ซะหม่อง
อ๋อครับ จังซั่นก็ได้ครับ
ครับ จังซั่นล่ะคันมันเป็นคันบ่มีปัญหาหยังก็เลี้ยงไปคันมัน